เอ้า <laughs> โอ้ยกองก็อัดแล้วค่ะมา อัดแล้วก็เอาแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะม่วนๆกันว่างั้นเถอะปะ ว่าน่ะอัน นี่เลยค่ะเบิ่ง สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan มือใหม่วันใหม่แดดออกสดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะเฮ้อเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีแต่ความสุขความโชคดีเด้อจ้ะเด้อสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ คำผู้เหลืออันผู้เหลือเป็นใครก็เซาไวๆเด้อจ้ะเด้อเซาไวๆหายเร็วๆค่ะ เอาละการร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะอ่ะ สบายกายสบายใจเด้อจ้ะเด้อผู้เรามีเวลาก็มากินกาแฟกับเอ้ยค่ะเบิ่งเสียงเปิดหม้อกาแฟค่ะ เสียงรินกาแฟค่ะเว้าภาษาโยคุยกันม่วนๆเนาะค่ะเนาะ กาแฟดำค่ะ ออกอายอยู่นะคะแต่ว่ามันโดนแสงมันก็เลยอันอะ ก็เอ็ดเล่นๆไปเนาะค่ะเนาะ คลายเครียดมาค่ะกินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan เนาะค่ะเด้อ สบายดีกันทุกคนแม่นบ่ค่ะ มาเด้อ พากันนั่นมากินกาแฟเนาะค่ะเนาะพ้อกันมื้อเหลือก็กินแต่กาแฟนี่บ่ค่ะเอ้ยก็ได้ กินกาแฟน้ำแล้วก็อัน เอ็ดหันเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะตามสไตล์แม่บ้าน มื้อนี้แฟนเอ้ยก็บ่อยู่เฮือนนะคะไปหาหมู่เพิ่นไปตั้งแต่เช้าพุ่นน่ะค่ะ ออกบ้านไปยัน แปดโมง แปดโมงสี่สิบห้าออกไป ไปฮอดเฮียนหมู่เพิ่นก็ประมาณสักเก้าโมงสิบนาที ก็ ไปช่วยหมู่เพิ่นทำงานค่ะอันเพิ่นหมู่เพิ่นซื้อบ้านใหม่ ก็พอดีอันอาทิตย์ก่อนเพิ่นหยุดไปสามมื้อเนาะค่ะเนาะบ่ได้ไปเพราะเออเธอเอ้ยก็มีธุระเนาะค่ะเนาะ มีธุระแด่แล้วก็ไปงานนั้นฝังศพหมู่นำสิค่ะก็เลยหยุด สามโอ้สี่มื้อค่ะบ่ได้ไปไปมื้อเดียวไปตั้งแต่วันจันทร์ อาทิตย์ก่อน ก็เลยบ่ได้อันอันนั้นเพราะว่ามีธุระเยอะแล้วก็เอ้ยเพิ่นไปอันหาหมอนำแฟนเอ้ยก็เพิ่นไปหาหมอไปเช็คตาเพิ่นสิค่ะ ก็เลยบัดนี้ก็อีกสองอาทิตย์นะคะได้ไปเช็คตาอีกแฟนเอ้ยก็เอามา ยามาหยอดเนาะค่ะเนาะหมอทางหมออันคลินิกทางหมอตาเพิ่นก็นัดอีกสองอาทิตย์ แต่ว่าเพิ่นก็ดีแล้วล่ะค่ะค่อยยังชั่วแล้วก็คือว่าอัน ตาข้างขวานี่ก็คืออันมันอยู่เกอร์เซ็นเตอร์นำดวงตาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็พยายามมันบ่ไปกระทบกระเทือนเยอะแต่ว่าเอ้ยก็ถามเพิ่นอยู่ค่ะเมื่อวานเพิ่นก็ว่าเฮาอันที่ว่ามันเป็นจุดอยู่กามันสิเป็นแบบนั้นอยู่เพราะว่าหมอหมอเพิ่นก็บอกว่ามัน มันสิบ่หายเนาะค่ะเนาะเพราะมันอันไปอยู่เกอกับจุดศูนย์กลางเนี่ยค่ะเพิ่นก็บ่กล้าเฮ็ดเยอะ แต่ว่าที่มัน เพราะว่าไปโดนเหล็กเนาะค่ะเศษเหล็กเศษเหล็กฝอยๆนะคะอันตรายเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆก็ระวังเด้อค่ะเอ้ยก็ว่าแฟนเอ้ยหันระวังสุดๆแล้วเด้อค่ะ สงสัยนั่นลืมเอ้ยว่าเพิ่นก็บอกเพิ่นก็บางเทื่อมาคุยกันก็มันเป็นแต่ก็เกิดขึ้นสิค่ะ ก็เพราะว่าไปซอยหมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะแล้วไปตัดเหล็กตัดแต่มันมีเครื่องอันที่ว่าไปอัน สีอัน ไปขุดไปตื่นเนาะเออก็บ่รู้ว่ามันเป็นงานผู้ชายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ใส่อันแว่นตาอันที่ว่าทำงานนะคะสงสัยเพิ่นก็บอกว่าสงสัยเฮาน่ะลืมเพราะว่าบางเทื่อหัน ลางเทื่อถ้าหยุดทำแล้วประกาศเอาแว่นตาขึ้นสิเนาะค่ะเพราะมันเป็นความเคยชินเนาะค่ะเนาะสงสัยน่ะลืมเนาะค่ะเอ้ยว่าเอ้ยว่ามันน่ะเพิ่นก็น่ะลืมแล้วก็อีกอย่างก็บางทีก็ถ้าว่าดวงสวยก็มันก็ลอดเข้านำอันข้าง ใต้ตาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันเป็นได้วิธีเลยแต่ว่าเอ้ยก็ตุ๊กตาก็ดีใจค่ะเพราะว่าเพิ่น เพิ่นก็ถือว่าหายอันเกือบปกติแล้วค่ะแต่ว่าต้องได้ไปเช็กดวงตาอันข้างซ้ายนี่เป็นปกติดีแล้วค่ะแต่ว่าข้างอันขวานี่ยังเป็นอัน ยังเป็นแบบ ดูได้ชัดแต่ว่ามันยังมีแสงที่ว่ามัน เพราะว่ามันอยู่นำเกอกับจุดศูนย์กลาง center เนาะค่ะของดวงตาหมอเพิ่นก็เอาออกแล้วค่ะคือบ่อยากให้มันเป็นสนิมเพราะว่าเหล็กมันเป็นสนิมนะคะแค่ฝอยๆนี่ก็อันตรายขนาดเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆก็อันถ้าเอ็ดงานเอ็ดแต่ก็ระวังค่ะเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเด้อค่ะเด้ออย่าว่ามันจะบ่เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้ค่ะเพราะว่าอัน เอ้ยมาสังเกตแฟนเอ้ยนี่เพิ่นก็แซมแล้วค่ะเนาะที่ว่าอัน การ protect protect ตัวเองเนาะค่ะเนาะบ่ให้ บ่ให้อันเกิดอุบัติเหตุเกิดแต่ว่ามันก็บางครั้งมันก็เกิดขึ้นได้โดยอันบ่ได้ตั้งใจซะค่ะแต่เอ้ยก็ดีใจค่ะเพราะว่าเอ้ยก็ ถือว่าโชคดีอันเอ้ยตุ๊กตาว่าแฟนเอ้ยก็ถือว่าโชคดี เพราะว่าถ้าเป็นเยอะก็ เฮาพันวัยรุ่นคุณโสเนาะค่ะเนาะวัยรุ่นคุณโสแล้วมันบ่แม่นว่าวัยวัยวัยสรุ่นแม่นบ่ค่ะ ระบบแต่นำร่างกายมันก็ช้าลงเนาะค่ะเนาะหมอเพิ่นก็บอกว่าอัน อายุเยอะแล้วเพิ่นก็บ่ได้ผ่าเฮอข้างขวาเพราะว่าปกติเพิ่นสิถ้าเป็นอย่างวัยรุ่นอยู่เพิ่นสิมีการมีการเอ็ดอีกระบบหนึ่ง แต่ว่าเพราะว่าแฟนเอ้ยก็รุ่นคุณโสสิค่ะเพิ่นว่าถ้าทำแล้วย้านมันอันตรายก็เลยถ้าว่าเห็นก็ถือว่าปล่อยไปแบบนั้นว่ามันสิค่อยๆจางไป ก็ต้องใช้เวลาค่ะเพิ่นก็เคยยามาหยอดแล้วก็อีกสองอาทิตย์ก็ไปหาหมออันตาเพิ่นก็เช็กค่ะ ก็เอ้ยก็ดีใจค่ะเพราะว่ามันก็ ขับรถขับเรือเพิ่นก็ได้ปกติค่ะแต่ว่าต้องใส่แว่นแล้วก็ปรับเลนส์ ต้องไปหา optician เนาะค่ะเนาะก็ปรับเลนส์ให้นำมันเลนส์แว่นตาใหม่ซะค่ะเพราะว่าอันนี้มันทำได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าดวงตาเราเป็นอย่างอื่นแล้วมันก็อันตรายเด้อค่ะ ก็ เบิ่งนะคะเด้อดูแลเพราะว่าผู้เหลือเป็นช่างออกช่างแต่ก็ระวังนะคะเด้อเพราะว่ามันก็เกิดขึ้นได้อย่าว่ามันไม่เกิดขึ้นนะคะลางคนบ่เซออันแว่นเตอที่เอ้ยเขาไปเห็นลางเทื่อโอ้ยตกใจเนาะค่ะเนาะเอาว่าเฮาเป็นอันมันเกิดขึ้นกับนำครอบครัวเฮาก็เลยเอ้ยก็เลยคิดว่าโอ้ยคือบ่เซอแว่นเซอเตออันสำหรับตัวเองเนาะค่ะเนาะว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันอันตรายเด้อค่ะอ่ะมาค่ะก็อันนี้ก็เว้าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อมากินกาแฟกับเอ้ยตุ๊กตาพาฝันเลยจ้ะเด้อว่าน่ะลบคลิปทิมก็ยังบ่ได้ลบเด้อค่ะเอ้ยก็น่ะบ่อัดหึงดอกเพราะว่ายานคลิปเพิ่นตัดไปโดยบ่ได้อัตโนมัติถ้าเพิ่นตัดไปก็ถือว่าอันเอ้ยตุ๊กตายังลืมอย่าไปลบคลิปว่าว่าจะลบทิ้งสินี่ค่ะคลิปเก่าๆที่ว่าอันอัดไว้แล้วลงไปแล้วสินะคะเราต้องมาลบเพิ่นออกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันต้องคืออันคือมีช่องแม่นบ่ค่ะที่ว่านำ YouTube ที่ว่าอันเฮาเก็บไว้ซิเอ้ยเพิ่นยังบ่ได้อันบ่ได้ลบเด้อค่ะเอ้ยก็ว่าน่ะลบแล้วเด้อค่ะแล้วเด้อเพิ่นตัดไปก็คือว่าตัดไปเลยก็เข้าใจกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่ากินกาแฟนำกันก่อนค่ะอันที่เพิ่นดื่มกาแฟไปดื่มกาแฟมาเพิ่นแม็กซิมัมของเธอหมดแล้วเพราะว่าตัดไปเลยแล้วเธอก็เว้ากันอยู่เว้าอยู่โป่งโป่งโป่งเด้อค่ะเอ้ยก็ได้เว้าอยู่ป่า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 หันมาเพราะว่าเอ้า <laughs> คลิปบ่ได้อัดเพราะว่าหัวก็มีเด้อค่ะเอ้ยก็ได้ <laughs> มีหมดขาอันเตอก็ได้เป็นหมด <laughs> หัวอยู่ผู้เดียวแล้วเทื่อหันหันไปเพราะว่าเอ้าคลิปเฮียไปก็เหลือแล้วเพิ่นบ่ได้อัดเธอเพราะว่าเว้าแต่นำหน้าจอมันมันก็บ่มีความหมายเนาะค่ะเนาะคิดแล้วคิดอยากหัวค่ะก็เลยเว้าก่อนค่ะเพราะว่าถ้าว่าเอ้าแล้วมันคลิปเราคือเป็นบ่ได้มีการบอกว่าสวัสดงสวัสดีไปไปซะซื่อๆดื้อๆก็หลงสิค่ะเอ้ยก็พันลงไปประมาณนี้ค่ะเพราะว่ามันก็ตลกเด้อค่ะเนาะคือเมื่อกี้นี่ก็นั่งไว้ไปไว้มาเพราะว่าคลิปอันกล้องมันอัดแล้วค่ะบ่แม่นอัดแล้วหรอกค่ะก็คือเอ้ยเว้าแต่ละเทื่อเฮาเพราะว่าเฮาไปตั้งอันโปรแกรมมันไว้เนาะค่ะเนาะแล้วเอ้ยบ่ได้ลบเอ้ยก็บ่แม่นคนเล่นอันกล้องเยอะแยะเนาะค่ะเนาะเอ้ยลงคลิป YouTube แล้วก็เอ้ยก็ลงตามสไตล์เอ้ยลงก็คือที่ที่ว่าเคยลงนะคะเนอะไปเอ็ดโปรแกรมหันโปรแกรมนี้มันก็คือทำได้แต่ว่ามันต้องไปเสียเวลาไปศึกษาเนาะค่ะเนาะว่ากันตรงๆอันนี้คลิปแบบนี้อัดแบบนี้ลงแบบนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็แล้วกันไปเสียค่ะเพราะว่ามันเป็นคลิปแม่บ้านแม่บ้านต่างแดนเนาะค่ะเนาะกินกาแฟม่วนๆคุยกันเขาพูดเลยว่าอันมาเอ้ยมาฟังภาษาญอเอ้ยตุ๊กตาเว้าภาษาญอก็เข้ามาค่ะเข้ามาอันทักทายกันเนาะค่ะเนาะได้ยินเสียงกันเว้าภาษาอันญอบ้านๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้แฮ่งไซให้ฟังเนาะค่ะบางคนเพิ่นว่าเอ้าเจ้าคือนั่งอันหันหลังให้แดดก็ ท่านน่ะไปเอาทางโทนแดดเพิ่นเลี่ยมตาค่ะก็ต้องใส่แว่นตา ก็เลยนั่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็ลงแบบนี้แบบสบายๆแต่ก็มันก็บ่มืดหรอกค่ะเพราะว่ามันมันมีแดดออก คันมื้อเหลือนแดดบ่ออกก็มืดนะคะขนาดเปิดไฟนำเฮียนนี่ก็ยังมืดตื้อเลยค่ะทางบ้านเอยนี่อยู่ทางยุโรปมันน่ะเข้าหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะถ้ามื้อเหลือแดดออกแบบนี้ก็สดชื่นค่ะมีความสุข ตามสไตล์เอยเด้อจ้ะเด้อมากาแฟก็นำหมดถ้วยแล้วค่ะเบิ่งค่อยๆดื่มไปเนาะค่ะเนาะ แฟนเอ้ยก็มาอันตอนแลงพุ่นล่ะค่ะมื้อนี้เพิ่นก็น่ะอัน หมู่เพิ่นก็ไปซื้ออัน เห็นถ่ายรูปมาเมื่อวานนี้ไปซื้ออันครัวใหม่ค่ะ เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเนาะค่ะเนาะบ้านอยากเอ็นแบบเหลือก็ถ้าเข้าไปทำมันมีโปรแกรมเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ทางอันเห็นเพิ่นถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเพิ่นส่งมาให้เบิ่ง งามเด้อค่ะครัวอันเป็นครัวสมัยใหม่เพราะว่าเพิ่นเป็นวัยรุ่นทั้งคู่ว่างั้นเถอะปะ ครัวที่คำเพิ่นเอิ้นที่ว่ามันมีเกาะเนาะค่ะเนาะ เอยเอิ้นเกาะไอแลนด์นะคะมันมีเกาะอยู่ทางกลางอะนะคะแล้วก็มันเป็นบ้านเพิ่นบ้านกว้างเนาะค่ะเนาะมันก็ทันสมัยแล้วก็สีกับสีแบบวัยรุ่นวัยรุ่นที่ว่าเพิ่นชอบคลาสสิกงามตาค่ะ ก็ทางบริษัทมันก็ออกแบบให้เรียบร้อยเพิ่นก็เลยส่งมาอันให้เบิ่งให้แฟนเอ้ยเบิ่งว่าครัวบ้านเฮามันสิเป็นแบบนี้ก็เดี๋ยวนี้มันสบายเนาะค่ะเนาะอยากเฮ็ดแบบเลยมันก็ถ้าไปอันหาบริษัท ทำครัวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ออกแบบให้ถ้าว่าเฮามีอันเนื้อที่เยอะสินะคะ ก็งามตาค่ะก็โอ้งามเออเออก็เลยไปเบิ่งนำแฟนเอ้ยเมื่อวาน ก็มีการเทพื้นหงเทพื้นใหม่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ้านข้างล่างนี่เพิ่นทุบทิ่มหมดสิค่ะมันก็มันก็เป็นสไตล์บ้านใหม่เลยเด้อค่ะแล้วที่เพิ่นที่เยอะเพราะว่าเพิ่นซื้อ ซื้อเอาที่เนาะค่ะเนาะซื้อบ้านเอาที่บ่ได้เอาตัวบ้านสิค่ะตัวบ้านมันก็ทำใหม่หมด ก็ งามค่ะเป็นวัยรุ่นเปรี้ยวเลยล่ะค่ะบ้านก็เป็นวัยรุ่นแบบ อันบ่ได้มีตะลึทิเลยนะคะแบบเป็นแบบเรียบๆแต่ว่าเป็นแบบเพิ่นเอิ้นสิเลยว่าเป็นภาษาบ้านเฮาก็ คือเกลี้ยงไปหมดเนี่ยค่ะเป็นแบบ งามงามค่ะถ้าเอ้ยเห็นแล้วเอ้ยโอ้งามงามงามค่ะก็แล้วแต่คนชอบเนาะค่ะเนาะแล้วมันก็อยู่นำวัยที่เพิ่น ที่เพิ่นอัน มันเป็นวัยของเพิ่นว่างั้นเถอะปะ ถ้ามาเอ็ดแบบเห็นเอ้ยตุ๊กตานี่ก็บ่ได้ดอกค่ะที่มันบ่ได้มันบ่ได้ที่แบบนั้นเนาะค่ะเนาะบ้านของมันเป็นบ้านติดๆกันเนาะค่ะเนาะแต่เอ้ยก็มีความสุขค่ะเพราะว่า เอ้ยก็ชอบบ้านของเอ้ยแม่นบ่ค่ะก็ชอบตามสไตล์ของคนอยู่เนาะค่ะเนาะเฮาก็แต่งบ้าน ปลูกบ้านตามใจคนอยู่แขวนอู่ตามใจคนนอนเนาะค่ะเนาะมันเป็นคำพังเพยมันอยู่ ก็เบิ่งเพิ่นก็น่ารักค่ะมีความสุขเพราะว่า เอ็ดแล้วก็มันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งเนาะค่ะเนาะสไตล์วัยรุ่น สไตล์อัน new model เนาะค่ะเนาะ ของเอยนี่มันผสมอัน เพราะเฮาเป็นรุ่นคุณโสเนาะค่ะเนาะมันก็ผสมทั้ง คลาสสิกแด่ทั้งอันนะว่าวัยรุ่นมันก็บ่วัยรุ่นเนาะค่ะมันเป็นบ้านเพราะว่าเอยบ่ได้ทำมานานแล้วเนาะค่ะเนาะครัวเขาเอยก็ยังอัน เป็นสไตล์อันแบบเก่าอยู่ค่ะสไตล์อันที่ว่าอันเปิดออกมาแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นสไตล์ใหม่เนาะค่ะเปิดออกมามันสิเปิดออกมาแล้วก็มันสิปิดของมันเองแต่ของเอยตุ๊กตานี่ยังปิดยังเปิดเองเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ชินของเฮาแล้วเพราะว่ามันก็เข้ากับเนื้อที่ของเฮือนเอยว่างั้นเถอะปะ แต่ไปเบิ่งอันวัยรุ่นมันทำก็ มีความสุขค่ะงามตาไปอีกแบบหนึ่ง อือหือ อ่ะเอ้ยน่ะเอ้ยน่ะเสาค่ะเพราะว่าเอ้ยว่ามันน่ะมันน่ะหยุดบ่กี่นาทีนี่มันก็น่ะหยุดเนาะค่ะเนาะเครื่องเอ้ยเพราะเอ้ยยังบ่ได้รับบ่ได้ลบ คลิปเก่าออก กาแฟก็หมดถ้วยแล้วเอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่เข้ามาแฮงนำกันกับเอ้ยค่ะมื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใส วันแดดอุ่นๆเนาะค่ะเนาะก็คือเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีแต่ความสุขความโชคดีค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกครัวเรือนเนาะค่ะเนาะแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ